สวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> ตอนนี้วันนี้ลุงยามาถ่าย ลูกไม้บัวยักษ์ออสเตรเลียสีม่วงชมพูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่ามีสองดอกให้ชมนะครับ ก็คือดอกนี้ที่ลุงยาถ่ายไปเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้เขาก็เป็นสีชมพูแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีชมพูสวยเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ อันนี้นะครับปลายกลีบสีชมพูแล้วนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะเป็นสีชมพูเข้มเลยนะครับสำหรับ ดอกนี้นะครับ อันนี้ดอกบานวันที่2นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็เป็นสีชมพูชัดๆเลยนะครับ ส่วนดอกนี้เป็นดอกบานวันแรกนะครับ ซึ่งเมื่อวานที่ถ่ายเมื่อวานดอกนี้ยังไม่บานนะครับ จะเรียกว่าโทน สามสี่กลีบนอกจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะครับ แต่ลุงยาขอเรียกว่าเป็นสีม่วงนะครับ ม่วงชมพูนะครับ แล้วก็กลีบที่ เยอะมากนะครับ เยอะมากชั้นกลีบที่เยอะมากนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ นับให้เห็นอีกรอบนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5 6นะครับ7 8และ9 9นะครับท่านผู้ชม กลีบนี้ลุงยาไม่ได้แหวกนะครับ แต่ เดี๋ยวลุงยาจัดกลีบให้ดีๆนะครับ นะครับ สังเกตนะครับกลีบนี้ลุงยาไม่ได้แหวก นะครับกลีบก็เลยงอนสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ประมาณ 7:30 7:30นะครับเขาจะบานเต็มที่ช่วง 9 โมงนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็เพิ่งจะเริ่มบานนะครับดอกเมื่อวานนี้นะครับ ทีแรกลุงยาก็คิดว่าก้านเขาจะไม่สามารถตั้งได้ <laughs> ก็เพราะว่าเขายังไม่บานนั่นเองนะครับ แต่เมื่อแวดอกเขาบานแล้วก้านเขาก็จะตั้งตรงขึ้นมานะครับ ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ลุงยาจะ เพิ่มดินเข้าไปนะครับสำหรับกระถางนี้ นะครับ ก็ ทรงสวยมากนะครับท่านผู้ชม สีม่วงชมพูนะครับ นะครับ สีม่วงชมพูทรงดอกกลมๆหวานๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวสายๆก็จะบานเต็มที่นะครับอันนี้เพิ่งเริ่มจะบานแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ ลุงยาไม่มีเกสรที่จะผสมนะครับวันนี้ นะครับเดี๋ยวลุงยาจะต้องรอสี ลูกไม้ใหม่ๆก็คือสีบานเย็นที่กำลังจะ เพาะขึ้นมาผสมนะครับ ก็ เพราะว่า บัวลุงยาช็อกอากาศไปเมื่อประมาณ ครึ่งเดือนก่อนนะครับเพิ่งจะเริ่มฟื้นนะครับ กระถางนี้ได้น้ำลึกก็เริ่มฟื้นแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็จะเห็น มีดอกโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมสำหรับการสังเกตลายใบของบัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับ ลายแบบนี้ลายเหมือนบัวพันธุ์นะครับลายแบบนี้ก็จะ ไส้เกสรสีแดงนะครับ อันนี้ก็น่าจะไส้แดงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แต่ลุงยากำลังลุ้นลายใหม่อยู่นะครับนั่นก็คือลายนี้นะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็คือมีจุดน้อยๆนะครับใบกลมๆนะครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นก็มีอีกนะครับท่านผู้ชม จุดนี้เป็นหัวบัวที่ยังไม่ได้แยกนะครับท่านผู้ชม ก็เรามาดูลาย อันนี้ลายสีโทนออกสี ชมพูนะครับ ลายที่ใบ นะครับ เรามาดูว่าจะมีแบบลายเมื่อกี้ไหมมีครับมีครับท่านผู้ชม มีหัวหนึ่งครับท่านผู้ชมนี้ครับ หัวนี้ทรงใบกลมๆแล้วก็ นี่นะครับข้างล่างเริ่มโผล่นะครับ ก็เสียงเครื่องยนต์นะครับท่านผู้ชม เสียงเครื่องเรือวิ่งนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็น เดี๋ยวไปดูทางนู้นนี่นั่นก็มีลุ้นนะครับนี่ครับหัวนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นหัวบัวหมดเลยนะครับที่ลุงยา อันนี้ก็เป็นหัวบัวหมดแล้วนะครับที่เพาะไปดูทางนู้นนะครับ ส่วนแถวนี้ก็ลงหัวหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหัวบัวนะครับท่านผู้ชม นะครับ ต้นนี้วันนี้ก็น่าจะแยกได้แล้วนะครับนี่ครับ ก็เอาขึ้นมานะครับ นี่นะครับ หัวหนึ่งหัวนี้ก็มีประมาณ4 ต้น4 ต้นนะครับท่านผู้ชม นะครับ ใบนี้ก็แก่แยกได้แล้วนะครับท่านผู้ชม ครับ ส่วน ลูกไม้เมล็ดของไส้เกสรแฟนซี นะครับ ก็ กระถางนี้น็อกอากาศนะครับ ก็เลยนะครับตายไปเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนอันนี้ เริ่มโตแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็มาดู เริ่มมีใบที่3แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ นะครับก็ ลุงยาก็ลุ้นทุกวันนะครับท่านผู้ชมการ เพาะเมล็ดพันธุ์บัวนะครับ ก็เพลินดีนะครับท่านผู้ชม ต้นนี้ใกล้ๆจะลงหัวแล้วนะครับก็ต้นดอกเริ่มเล็กลงเล็กลงนะครับ กลีบ9ชั้นนะครับเป็น บัวยักษ์ออสเตรเลียนะครับที่กลายเป็นบัวพิการก็คือกลีบเขาจะเล็กนะครับ กลีบสวยเหมือนดอกมะลิสวยมากนะครับท่านผู้ชม มีลุ้นฝักนี้นะครับมีลุ้นฝักนี้ นะครับ ก็ลุงยาเก็บไปได้ฝักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าไม่งอกเขาไม่งอกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็มีในนี้นะครับ เดือนฝ่าแล้วนะครับ คือถ้า เมล็ดที่เราเก็บมาเก็บแล้วก็ พักไว้ในกระถาง15วันถ้าเมล็ด เขาไม่งอก ก็คือเสียหมดเลยนะครับท่านผู้ชม มาดูต้น <laughs> พิเศษอีกต้นนี้อีกรอบนึงนะครับท่านผู้ชม <laughs> ลุงยาขอเก็บไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมต้นนี้นะครับเพราะว่าไม่มีหัวบัวนะครับต้นนี้ กลีบ9ชั้นนะครับ โทนสีน้ำเงินนะครับท่านผู้ชมกลีบโทนสีน้ำเงินเลยนะครับนี่นะครับ แต่ขอเรียกว่าเป็นม่วงชมพูนะครับเพราะวันที่2ก็เป็นชมพูแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันที่3จะชมพูเข้มเลยนะครับสำหรับลูกไม้ต้นนี้นะครับ กลีบ9ชั้นไส้เกสรสีเหลืองนะครับทรงสวยมากนะครับท่านผู้ชม นะครับ <laughs> ก็ นะครับ ก็ ชมลูกไม้ <laughs> ต้นนี้ก็10 นาทีแล้วนะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับท่านผู้ชม อัปเดตบัวบานวันที่2นะครับลูกไม้ บัวยักษ์ออสเตรเลียสีม่วงชมพูบานวันที่2แล้วก็ ดอกบานวันแรกดูความแตกต่างกันนะครับสำหรับดอกบานวันแรกกับดอกบานวันที่2 โทนวันแรกก็ข้างในด้านในจะเป็นขาว ขาวแบบปุยนุ่นนะครับ แล้วก็ด้านนอก 3-4 กลีบด้านนอกจะเป็นสี น้ำเงินนะครับ สีโทนสีน้ำเงินนะครับ แต่เราเรียกว่าสีม่วงชมพูนะครับสำหรับต้นนี้ คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ <laughs> ก็ประมาณ สิ้นเดือนนี้ก็คงได้เห็นลูกไม้ที่ใหม่ๆที่ออกมาแล้วก็น่าจะเป็นเดือนกุมภาลุงยาก็จะแบ่งขายอีกทีนะครับ เพราะตอนนี้ บัวยักษ์ไม่มีเลย <laughs> เหลือมีอยู่ 2-3 ต้นเองนะครับ ก็คือต้นที่ถ่ายแล้วก็ ไส้เกสรแฟนซีนะครับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ นะครับ ดอกใหญ่มากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ส่งดอกใหญ่มาก